สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ย่าพามาแนะนำให้รู้จักกับเห็ดชนิดนี้กันนะคะ หน้าตาไม่น่าชมค่ะ แต่ว่ารสชาติเขาก็โอเคนะคะ เห็ดชนิดนี้ส่วนมากจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ รสชาติจะออกอ่อนๆจืดๆเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันเลยจ้า เห็ดชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีความกว้างประมาณ หกถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ จะพบในป่า ที่เป็นต้นบีชที่เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เขาจะเกิดแบบเดี่ยวๆ หรือเกิดรวมตัวกันค่ะ จะเกิดในช่วงประมาณเดือนจริงๆแล้วเกิดในช่วงเดือนกันยานะ แต่อันนี้เขามาก่อนค่ะ เพราะว่าเขาอุดมสมบูรณ์แล้วเขาก็ได้ฝนด้วยนะคะ รสชาติจะอ่อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนก็ชอบกิน บางคนก็ไม่ชอบกินนะ สำหรับพี่ย่า พี่ย่าเอามาแกงรวมกับเห็ดชนิดอื่นค่ะ แล้ววิธีทำนั้นทำยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้า
เดี๋ยวพี่ย่าจะตัดขาเห็ดตัวนี้ให้ดูนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่า ถ้าน้องๆคนไหนที่ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาดูในช่องพี่ย่าจะได้รู้ว่าเห็ดตัวนี้มันเป็นเห็ดที่กินได้นะคะ หน้าตาเหมือนจะอันตรายแต่จริงๆแล้วกินได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าให้ชื่อไว้นะ ก็ กินได้อร่อยด้วยเป็นเห็ดในตระกูลพันธุ์เห็ดผึ้งนั่นแหละค่ะ นะจ๊ะเนี่ยค่ะขาเขาจะเป็นอย่างนี้เหมือนเนื้อเห็ดผึ้งทุกประการค่ะเพื่อนๆ
ก็เป็นธรรมชาติของเห็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เหมือนเห็ดเกลือที่พี่ย่าเอามาตัวนั้นจะลอกง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าเนื้อเห็ดเขาจะต่างกัน ตัวนี้เขาเป็นเห็ดที่แบบว่า เป็นเห็ดคล้ายๆกับเห็ดผึ้งหวานน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเนื้อของเห็ด เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพี่ย่าจะผ่าให้ดูนะคะ เนี่ย เราก็เอาออกเอาเขาออกให้หมดเนี่ยค่ะ จริงแล้วไม่ต้องเอาออกก็ได้กินได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ทีนี้ว่า พี่ย่าทำโชว์เฉยๆว่าเออบางคนอาจจะแบบเป็นหยุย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 อะไรอย่างเงี้ย อืม ขาเขาก็จะออกแข็งนะคะ เนี่ยจ้ะ ผ่าออกมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนเห็ดผึ้งนั่นแหละค่ะ เหมือนเห็ดผึ้งเลย ข้างใต้นี้ก็เอาออก ใครไม่เอาออกก็กินได้ เขากินได้หมด มันเขามาจากธรรมชาตินะเพื่อนๆ เขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร อืม เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นดำๆอย่างนี้ แต่รสชาติเขาก็จริงๆแล้วเดนมาร์กเนี่ย เดนมาร์กถ้าเป็นหนังสือเล่มเก่า เขาไม่ให้ดาวไม่ให้อะไรเลยนะคะ คือเขาให้เป็นวงกลม แต่ถ้าหนังสือเล่มใหม่ บางเล่มก็ให้ดาวเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่มีพิษสะสมนะกินได้จ้ะ
ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเนาะ ก็แล้วแต่พวกเราเลย ถ้าเราเก็บแล้วเราจะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้หัวเขาอ่ะ อืม พอตัดออกใหม่ๆเขาจะเป็นสีนี้ พอสักพักหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือกินได้หมดค่ะเพื่อนๆ กินได้หมดเลย นี่ค่ะ พี่ย่าก็เอามาแกงค่ะ ตัวนี้พี่ย่าก็คือเอามาแกง ถ้าเก็บได้มาพี่ย่าก็จะมาแกงรวมกับเห็ดน้ำหมากทั่วๆไปค่ะเพื่อนๆ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะ ให้รู้ว่าเห็ดชนิดนี้กินได้
ในบรรดาเห็ดน้ำหมากนะคะ โดยเฉพาะสีแดงสีชมพู ถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่คุ้นเคยหรือไม่รู้จักจริงๆ พี่ย่าไม่แนะนำให้เก็บกันนะคะ เพราะว่าอันตรายถึงชีวิตนะคะเพื่อนๆ เขาจะไปสะสมพิษในตับนะ ให้เรียนรู้เรื่องเห็ดให้ถ่องแท้แล้วค่อยเก็บนะจ๊ะ
คู่แม่ลูก ดอกนี้รัชชูร่างามมาก แข็งปักค่ะเพื่อนๆ เหล่านี้เป็นเห็ดน้ำหมากที่กินได้ กุมอน <laughs> เหล่านี้คือเห็ดน้ำหมากที่กินได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะส่วนตัวนี้ก็เป็นเห็ดพันธุ์รัชชูรา อันนี้เป็นดอกเดียวนะ แต่เขาเขาเขาแตกนะ คือความที่เขาอุดมสมบูรณ์มาก อ้อแฝดแฝด นี่ค่ะ ก็คือเป็นพันธุ์รัชชูราเหมือนกันกับพันธุ์เมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็คือกินได้เช่นเดียวกัน บ้านเมืองไทยเราเรียกเห็ดหลังแหล่ หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ หรือว่าเห็ดหลังเขียวนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้กินได้ค่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นเห็ดในพันธุ์เห็ดรัชชูรานะคะ เพื่อนๆ เห็ดตัวนี้ก็กินได้อร่อยด้วยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จัก ถ้าไปเจอขาเขาจะออกเป็นสีชมพูแบบนี้นิดนึงนะคะ ใต้กลีบเขาจะเป็นชั้นๆเหมือนเห็ดก่อทั่วๆไปค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็ดนี้ก็กินได้อร่อยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนเจอแล้วอยากเอาไปลองชิม อยากเก็บไปลองชิมก็กินได้ค่ะ กินได้อร่อยด้วยนะคะ เอาไปนึ่งจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ เดี๋ยวพี่ย่าก็จะเอาเขาไปด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพี่ย่าจะตัดขาเขาให้ดูนะ เห็ดในตระกูลนี้คนเดนมาร์กจะไม่ไม่เก็บกินนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ anbefale ก็คือเขาไม่แนะนำนั่นเองค่ะ แต่นี่จะเป็นหนอนนิดนึงนะคะ ถ้าจะเอาก็คือเอาได้ค่ะนี่ค่ะ ตัดขาออกมาก็เหมือนเห็ดก่อทั่วๆไป ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้นะคะเพื่อนๆ สีเขาสวยดีใช่ไหม ก็เหมือนเห็ดน้ำหมากของไทยเราทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ จ้ะ ดอกนี้สวยค่ะ เราก็คือเราก็จะเลือกเอาแต่ดอกที่มันอ่อนๆเนาะเพื่อนเนาะ ดอกแก่ๆอย่างสองดอกนั่นเราก็ไม่เอาจ้ะ เพราะเห็ดเยอะมากค่ะในป่านี้มองไปทางไหนก็เจอเห็ดค่ะเพื่อนๆ จะเห็นเห็ดกุดตูดกิดติดอยู่ค่ะ คือมองคือเรามองเห็นเห็ดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ะ เห็นไหม จะมีเห็ดอยู่ทุกหย่อมหญ้าเลยค่ะ ทุกคนคะ พวกนี้จะเป็นเห็ดหน้าแร่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขาขาดน้ำคือเขาไม่ได้น้ำนั่นเองนะคะ แล้วเขาพยายามที่จะขึ้นมาแล้วหัวเขาจะแตกค่ะ อันนี้ก็กินได้ค่ะ ตัวนี้ก็กินได้นะจ๊ะ จะสังเกตว่า เห็ดหน้าแร่หรือว่า เห็ดหลังแหล่ของเราจะเยอะมากค่ะ ป่านี้จะเยอะมากค่ะเพื่อนๆ นี่คือ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ เยอะมากค่ะ กินได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่ะ เห็ดหลังแหล่นะคะเพื่อน ออกมาเป็นกระจุกกระจุก คือเก็บแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพื่อนๆ ก็ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เห็ดเหล่านี้ เห็ดพวกนี้นะคะ อากาศ ดอกนี้บาน โอ้ แก่แล้วค่ะเพื่อนๆ เอาไม่ได้แล้วจ้า แต่เขาสวยนะเพื่อนๆเนาะ ดอกนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ ที่ แก่มาก นะคะ มีคนเก็บมาแล้วมาวางไว้ค่ะ ข้างๆกันก็มีเห็ดหลังแหล่ หรือเห็ดหน้าแร่ที่แข็งปักเลยจ้ะ นี่ค่ะเพื่อน ดูดอกความงามของเขาค่ะ ความสมบูรณ์ของของดอกเห็ดนะคะเพื่อน สวยมากค่ะ ดอกนี้สวยค่ะ เราก็คือเราก็จะเลือกเอาแต่ดอกที่มันอ่อนๆเนาะเพื่อนเนาะ ดอกแก่ๆอย่างสองดอกนั่นเราก็ไม่เอาจ้ะ เพราะเห็ดเยอะมากค่ะในป่านี้มองไปทางไหนก็เจอเห็ดค่ะเพื่อนๆ จะเห็นเห็ดกุดตูดกิดติดอยู่ค่ะ คือมองคือเรามองเห็นเห็ดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ะ เห็นไหม จะมีเห็ดอยู่ทุกหย่อมหญ้าเลยค่ะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ ดอกนี้สวย ดูความขาค่ะเพื่อนๆ ดอกนั้นก็สวยค่ะ เดี๋ยวพี่อาจะไปเก็บดอกนู้น ส่วนดอกนู้นไม่น่าจะได้ เดี๋ยวเราก็เก็บดอกนี้ไปเอาสองดอกนี้ก็พอนะจ๊ะ ดอกนี้ก็งามค่ะ รู้สึกขาจะไม่ได้นะคะเพื่อน โอ้ไม่ได้ค่ะ ได้อยู่ ไปจ้า เนี่ยค่ะ ดอกบานเพเวอร์เลย ได้อยู่นะคะ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งรวมกันค่ะ
บรรยากาศดีมากค่ะ มันเป็นทางเดินเกิดอยู่ตามทางเดินนะคะเพื่อน เราไม่ต้องไปหาเห็ดไกลๆเลยค่ะ เราเดินแค่ตามทางเนี้ยก็มีเห็ดให้เราเก็บเยอะแยะเลยค่ะ
นี่ตรงนี้กำลังขึ้นก็มีนะจ๊ะ ดอกนี้กำลังขึ้นจ้ะ ตรงนี้กำลังอ่อน ไอ้สองดอกนี้เป็นสาวแล้วเอาได้ ตรงนั้นก็น่าจะไม่รอด ดอกนี้ได้ แล้วก็จะมีข้างหน้าอีกค่ะ ข้างหน้าอีก นี่ดอกนึง อันนี้อ่อนงามค่ะ โอ้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ น่าจะได้อยู่ค่ะเพื่อน ก็มีข้างหน้าอีกสามดอกค่ะ นี่ สี่ดอกค่ะ ดูดอกนี้ค่ะงามมาก โอ้จุ่มนี้จะงามไปไหนยะหล่อน เห็ดน้ำหมากให้พยายามระมัดระวังนะเพื่อนๆ ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้จักพี่ย่าไม่แนะนำให้เก็บนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่มีความเหมือนความคล้าย บางอย่างกินได้ บางอย่างมีพิษ บางอย่างก็มีพิษสะสม เพราะฉะนั้นให้ดูให้ดี
เดี๋ยวพี่ย่าจะเก็บดอกตูมของเขาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นสีชมพูอมส้มนะคะ ขาจะเป็นสีขาว กลีบใต้ดอกจะเหมือนเห็ดก่อ เห็ดดินทั่วๆไปค่ะ ถามว่ากินได้ไหม พี่ย่าไม่แนะนำให้เก็บนะคะ อันนี้พี่ย่าเก็บขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเฉยๆ แล้วก็เอาลงเขารูเหมือนเดิมค่ะ ก็เราไปกินเห็ดอันที่มันกินได้ดีกว่าเนอะ
คู่แม่ลูก มุมนี้ ก็จะมีเห็ดเกิดขึ้นเต็มไปหมดค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ คือเราเลือกเก็บเอาค่ะ คุณอยากได้เห็ดชนิดไหนอะไรยังไง คุณเดินเลือกเก็บไปเลย มันมีเห็ดหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์ให้คุณเลือกเก็บค่ะ อันนี้ก็อ่อนๆกำลังขึ้นค่ะกำลังงามกำลังน่ากินค่ะ ดอกละคำ มุมนี้ ก็ขึ้นมาโชว์ความงามแบบ ละลานตาไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อยู่ที่ว่า ใครจะเก็บไหมอะไรยังไงเนาะ แต่พี่ย่าไม่เอาแล้วนะ พี่ย่าพอแล้วเห็ดพวกนี้ เห็ดชนิดนี้ คือได้เยอะแล้วค่ะ อันนี้ลายแตกเขาเหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนดอกกุหลาบเดะเลยลายแตกของเขา นู่นค่ะ ดอกลูกเขา นู่นค่ะ ดอกลูกเขา ข้างในนู้นก็มี ในจุ่มนู้นก็มีจุ่มนู้นก็มีนะคะ อันนั้นก็จะมีอีกดอกหนึ่งเนี่ยเห็นไหมดูนางคนนี้ค่ะใหญ่มาก นางคนนี้ใหญ่มากค่ะเพื่อน For you ค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ สองดอกก็ แกงอิ่มแล้วค่ะ สองดอกนี่คือแกงเต็มหม้อเลยค่ะ โอ้ตอนนี้ขาไม่น่ารอดค่ะ เขาไม่ได้น้ำนะคะเพื่อน เขาไม่ได้น้ำ แม่ใหญ่คนนี้ก็สวยแต่ว่าพี่ย่าคงไม่ไม่เอาเขาไปเนาะ เพราะว่าปล่อยให้สรรพสัตว์แทะไป เราไปดู สองดอกนู้นจ้ะ สามดอกค่ะ ไม่ใช่สองดอก สามดอกค่ะ ตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ เราก็จะเก็บเอาเฉพาะดอกนี้ และดอกนี้นะคะ โอ้ ดอกนี้ขาไม่รอดจ้ะเพื่อน เอาเขาไว้เหมือนเดิม แต่ดอกนี้โอ้ไม่ได้จ้ะ อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เพื่อนๆเห็นมุมนู้นไหม สีขาวๆ ตรงนู้นนะคะ นั่นก็เห็ดค่ะ อันนี้คือ net is in stalker นะคะ เพื่อนเห็ดตับเต่าค่ะ แต่ว่าคนละพันกับดอกสีแดงนะคะ รุ่นนี้จะอร่อยกว่า ตัวนี้อร่อยกว่าสีแดงค่ะ ค่ะ ฟ้าครึ้มมาแล้วค่ะ พยากรณ์บอกว่าฝนจะตก พี่ย่าต้องรีบกลับบ้านค่ะเพื่อน ไปค่ะ วันนี้เราได้เห็ดเยอะมาก แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เรากลับบ้านกันค่ะเพื่อน ตรงนั้นมีเห็ดค่ะ ตรงนั้นมีเห็ด <laughs> ไปจ้ะ